สบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องกอเล็กแพะ และเราคือเก่าคือเดิมนะ เราว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาว ก็มารับชมช่องกอยเลี้ยงแพะเลย พ่อน้องไม้ พ่อน้องก้อยนะ โดยก็ซื้อไม้มาไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน โดยพี่ว่าพี่น้องก้อยก็จะพาป้าลุงไปเบิ่ง โดยก็ทับไปเบิ่งกันเลย พี่น้องก็ตัดภาพนะพี่ ทางอ้ายอึ่งก็ยังมาอยู่นะ โดยสบายดีอ้ายอึ่ง
สบายดี บ่ได้ตามเลยค่ะ
โดย เพิ่นยังคาจับเป็ดอยู่ พี่ว่าพี่ โอ้ พี่พ่อน้องก้อยยังเฮ็ด โดยสบายดีนะ โดย
สบายดี
พ่อน้องก้อยเพิ่นก็ซื้อไม้มาไว้ โดยเพิ่นหาก็มาส่งมื้อวานนี้ ตอนแลงนะ โดย จะเอาไปเฮ็ดหยังนี่พ่อ
อันนี้เอามาเฮ็ดแต่นั้น แต่ด้านเลยก็มาต่ออันนั้นออก
โดย
ต่อบ่อนจอดรถสลอกสเล้ง
โดย
มันแดด
โดย
ติดเพดานห้องเจ้าหั่นแหละ มันฮ้อน
ซื้อเบิดจักบาทนี่แม่
อันนี้ซื้อเบิด
โดย
ประมาณ 3-4 พันบาทนี่แหละ
3-4 พันเลย
แม่น ซื้อ 3-4 พันบาทนี่นะ
ยังบ่เบิดก็จึงยังเฮ็ดบ่แล้ว
งบก็บ่พอ
โดย
สังกะสีก็ยังบ่มี
โดย ยังขาดสังกะสี
ยังบ่มี
เก็บหาเก็บสิบ
เก็บหาเก็บสิบ
เก็บไก่อะ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเอาไปขาย
อันนี้
เก็บไก่นี่แหละ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วไปขาย
ไก่ฮักไก่แพงมันแล้ว
เก็บไปเบิด
น้องนางอมมือ โดย เพิ่นก็ยังเรียนมา
น้อยอะ คันเพิ่นซื้อก็
โดย
มันยังน้อย เพิ่นซื้อก็เลี้ยงไว้ก่อน มันใหญ่ก่อน
โดย
ปล่อยไว้มันใหญ่จักหน่อยจะไป ไม้มันยังดิบเนาะ
โดย
ก่อน
เด็ดเอา มันจะซื้อ
บ่ซั่นน่ะมันโกงค่ะ เราไปเฮ็ดโลดนี่มันแห้งก่อน ไม้ขึ้นมากับซอยแล้ว
จักยังขาดสังกะสีอยู่เนาะ
แม่น ขาดสังกะสี น้องก้อยก็บ่ซอยนะ
น้องก้อยก็บ่มีเงินเนาะ โดย คือยังเก็บไก่
มันบ่พอก็ซื้อไม้ไว้ก่อนคอยหาไปอีก
โดย
เก็บหาเก็บสิบจั่งซื้อไปแต่ละอย่างนี่แหละ
มีจักโตนี่ไม้
ไม้นี้
โดย
10 ปลายโต
10 ปลาย
ยังบ่ทันแล้วเนาะ
น้ำมันก็แพงเด้
นาง
นางหาแม่ไว้
มาจากกล่อง แม่เอามาจากกล่อง
ผู้พาหยอกน้องไว้ แม่บอกให้ไปหยอกน้องไว้
มากับแม่กับแม่
โดย
อ้าว ใส่อะไรอ่ะ
ได้เพ ทางพี่อึ่งก็ไปปล่อยเป็ดเลย
คอกพูน
คอกตัวนี้ได้อึ่งไป
คอกมีน้ำนะ ตัวแม่งเนี่ยพี่ เบิ่งพี่นะ เบิ่งบอกพี่ พี่เห็นบ่น้ำ
โอ้ย อึ่งกันเนาะ
คืนบัดก่อนนะ ไก่ลูกแตกแล้วบาดนี้ โอ้ย อันชี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออ ยังมาแล้วเนี่ย
โอ้ย เว้าเลยเถียงความ เมื่อย
โดยพี่น้องเพิ่นก็เห็น โอ้ ทางแม่กับน้องจารุวรรณเพิ่นก็ไปนะ โดยไปปิดคอก โถ่ น้องจารุวรรณก็อยู่กับแม่เพิ่นนะ โดย ทางพ่อก็เห็นนะ โดยน้องก็จะถามทางเพิ่นนะ ไป
เฮ้ย เอาเชือกงัวมาให้แหน่ สิฮัดคัน
แม่เอาเชือกงัวมาให้ นี่ ผู้น้องจารุวรรณกับแม่กะ โอ้ น้องจารุวรรณก็ย่างแล้วตัว โอเค เอาเชือกมาเลยไว้น้องหนุ่ย ยัง โดย โดย สบายดี
นางเอ้ย โดย มาลูก
บ่ เขาต้องให้น้อง
เอียงวะนี่ โอ้ แบะ แบะก็นอนอยู่ในกล่องนี่
โอ้ย เอ้า เหยียบตีนหมา
นั่นเลย โอเค
โอ้ สิหัดไว้ เบ็ดใหม่ก่อน
โดย
นะ นั่ง นั่ง นั่งเลย
นี่น้องจารุวรรณก็ใหญ่แล้ว เป็นไง สบายดีน้องจารุวรรณ นี่ยิ้มเด็กกล้องอีก
ยิ้ม แล้วฮ้อน
โดย นิ่มนิ่มนิ่มนี่ นิ่มใส่กล้องไหม
จี้จี้ เบิ่งอีพ่อดัด
นิ่มไม้อยู่ ปานลุงเลยนั่นเลยไป ขอน้องกอนกำลังดันไม้เขาเนาะเลย มันถึงมันเสียง
ดัดไม้ ดัดคนติดหินนี่ดัดง่าย
โอเค โอเค
ดัดไม้ดัดง่าย น้องหนุ่ย
มัดตั้งไว้ใส่พอนั่งไว้
เฮ้ย ปะปะ จับปุ๊บ จับปุ๊บ
ปล่อยพอไว้แล้วหน่อย
ใส่พอ
ไป ปล่อยพอแป้งไม้
เอ้ย สิซอยอยู่ จักสิซอยหรือสิเจาะแล้วนะ
เบิ่งก่อน ถ้าซอกเห็นอยู่ดอก น้องหนุ่ยนี่ว่าว่านี่แหละ
มัดไว้
นี่
จิ้งจิ้งจิ้ง อะจิ้งจิ้ง เห็นไหม
น้องจารุวรรณก็แนมเบิ่งแต่นะ
เบิ่งไปเลย
โดย ມັດເຂົ້າເນາະໂດຍ.
ມັດກາງໆ ເຂົາບອກ ອັນມັນດຸ້ງເຂົາບອກ.
ໄມ້ມັນບໍ່ເຊິງ.
ຢ່າຢຽບນັກໜ້ອຍ <laughs> ແຕ່ມັນໜີບຕີນຈະໄດ້ຈັ່ງໃດເວລາຫົວລາວຫັກ.
ມັນດີບຕີນແລ້ວ ອັນນີ້ລະວັງມັນໜີບມື. ໂອ້ຍ
ຊິຄຸກແຫຼະ.
ເອີ ຫຼິ້ນຜົມເອື້ອຍແລ້ວ ແຕ່ລະວັນຫຼິ້ນຜົມເຕງແລ້ວ. ໄປ
ນ້ອງຈະລະວັນນີ້ແຫຼະນີ້
ໄປນ້ອງໜ້ອຍຂີ້ເດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງແລ້ວນີ້
ຍັງຫວານນີ້
ໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ລູກ.
ສະບາຍດີ.
ເຮັດຕາດຳເມົາໆຄືເກົ່າ.
ຕາດຳເມົາໆຄືເກົ່າ. ເອົາ ຢ່າໄປຂຶ້ນລູກ ມັນຊິລົ້ມຮະ.
ກໍຄືເກົ່າແລ້ວນີ້.
ເອົາ ມັນຊິຕົກທັບເຈົ້າແລ້ວຫະ.
ແບະກະນອນກະໂຕໃນຫວ່າງຕັງເລີຍ.
ນະจ๊ະ
ນີ້ເດ້
ເອີ ນອນນີ້ແຫຼະແບະ
ແບະຕົວນົມ
ຄຸມຟ້າຄຸມຝົນແລ້ວກໍຂຶ້ນມານອນ ມັນຮ້ອນ. ເບັດເຂົາເດ້ ໄປເບິ່ງທີ່ເບັດໃໝ່ເພິ່ນ ເຫັນວ່າມັນກົງເບັດມັນຊື່.
ໂດຍ ມັນກົງປະມານສອງສາມລ້ານ.
ແລ້ວມັນແຫ້ງມັນກໍຊື່ເລີຍ.
ໂດຍ ມັດໄວ້ບໍ່?
ເຂົາມັນແຫ້ງມັນກໍກົງເຂົາເລີຍນະ ໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້.
ມັດໄວ້ໃນນີ້ເລີຍບໍ່?
ເອີ
ມັດໄວ້ເລີຍ.
ມັດໄວ້ນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ແຫຼະ
ມັດໄວ້
ນີ້ແຫຼະ ໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ
ມາໃຫ້ມາ ເຂົ້າໄວ້ຍັງ.
ມັນຍັງຕາດຳຄືເກົ່າ. ນີ້ແພະນ້ອງກ້ອຍ ນ້ອງຕາດຳເມົາໆຄືເກົ່ານະ ນ້ອງນ້ອຍ ນ້ອງຂີ້ດື້. ນ້ອງປາລົງໄປ ໄມ້ໄປຕອກມາເລີຍ. ໂດຍ. ໂດຍ. ໂດຍ.
ນ້ອງກອຍ.
ໂດຍ. ເດັດໄມ້ຄັກນະໂດຍ. ມັນກໍດື້ຄືກັນເດີປ້າລຸງ. ເອີ ກໍ
ນ້ອງນຸ້ຍຫາໄມ້ມາຂັດແມ່ນໄດ້ໄວ້.
ປ້າ ມາໄປຂັດ.
โดย ลุงป้าลุง
จะเมี้ยนไม้แล้ว เจ้าสิไปจอบเบิ่งไม้อีกบ่บัดนี้ จอบไม้แป้นอีก
ไปเบิ่งแล้วเนาะ สเปคมันเป็นจั่งใด
แม่น พาน้องกอยไปเบิ่งไม้แป้นอีกบัดนี้
โดย
ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว อันนี้หาก็ได้ไม้เครื่องเทิงมันเนาะ ตัวนี้เนาะ
โดย
ต่อทางข้างนี่ ไม้แป้นมาติดเพดานบัดนี้
เอาน้องกอยคือหลายเถอะวะ เด็กน้องน้อยก็ยืนเบิ่งอยู่ น้อยน้อยน้อย เอาแบะออกนะว่าจักหน่อย มันหลุดลงมา มันทับแบะหน่อย โถ่
นี่ล่ะ
น้องอึ่งอยู่ห้องพุ้นเด้
โอ้ย เข้าไป
เอาน้องน้อยอย่าค้าง อย่าค้าง เอาออกไว้แบะนะไว้
ค้างไว้แล้ว
ย่านมันไปบ่
ตึกไว้แน่ บางทีจะอยากมาลง
ย่านมันไป
เต็งให้มันอ่อนลงเลย แม่น ไปใกล้ได้น้องหน่อยเด้อ เล็กแรกนั่นแหละ
แต่มันหลุดดีตับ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 ตีนไข่
เห็นงามนะ เห็นนะ เห็นตัวไก่น้องหน่อย คือคักเลย เรียบคักเด็ก
ตัวนี้
แม่น
ไม้ 44 เบิ่ง
สี่ใช่ปะ
แม่
48 บ่
อะโวคาโด อะโวคาโด
โดย ไม้เตยก็
บ่ได้ละ จึงเต็ง
ประมาณนี้เลย
อันนี้มาเต็ง
ไป
ได้
น้องกอยก็สิขอเพียงจบคลิปไปส่ำนี้โดยเนาะ ก็ถ้าไปเบิ่งอีกคลิปหน้าโดย ตัวไม้แป้นโดย ก็ถ้าไปเบิ่งกันเลยเนาะโดย